สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าทรงเป็นวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยวิญญาณและความจริง การนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงหมายถึงการนมัสการที่เกิดจากวิญญาณและใจภายใน และสอดคล้องกับความจริงของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 24 พระเยซูตรัสว่า พระเจ้าทรงเป็นวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยวิญญาณและความจริง ซึ่งหมายความว่าการนมัสการไม่ใช่เพียงแค่การกระทำภายนอก หรือพิธีกรรม แต่เป็นการตอบสนองจากวิญญาณและใจที่แท้จริง และสอดคล้องกับความจริงของพระเจ้าในพระคำของพระองค์ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล การนมัสการด้วยวิญญาณหมายถึงการนมัสการที่เกิดจากวิญญาณของเรา ซึ่งได้รับการเปลี่ยนแปลง ได้บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 9 ได้บอกว่า อย่างไรก็ตาม ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในท่าน ท่านก็ไม่ได้ถูกควบคุมโดยวิสัยบาป แต่โดยพระวิญญาณ และถ้าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ ผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นของพระคริสต์ และการนมัสการด้วยความจริง หมายถึงการนมัสการที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า และความจริงที่พระเยซูคริสต์ทรงเปิดเผย ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 ได้บอกว่า พระเยซูตรัสตอบว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาเข้าสวรรค์ได้ นอกจากมาทางเรา คือความเชื่อว่าเราได้อยู่ในสวรรคสถานกับพระบิดาแล้ว ผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต การนมัสการในลักษณะนี้เป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ เป็นหนึ่งเดียวกันที่แท้จริงกับพระเจ้า ซึ่งเกิดจากการที่เราได้รับการสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ในพระคริสต์ และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายใน ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น การนมัสการด้วยวิญญาณและความจริง จึงเป็นการแสดงออกถึงความรักและความเคารพยำเกรง ความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้า ผ่านทางพระคำของพระองค์อย่างแท้จริง พระเจ้าอวยพรครับ